ไพลิน ศิษย์หนุ่มน้อยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เป็นเดือนครับ
ยาวเลยเนาะตั้งแต่หยุดโควิดไปด้วย
ยาวเลย ครับ
ซ้อมอยู่ที่
รังสิตครับ
อ๋ออยู่ที่ของสามนี่ใช่ไหมแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีพวกแบ็คแฮมครับ
แล้วพวกในค่ายช่วยกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่นี่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเก้าครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้อ๋อเข่ามันก็ยังออกให้ใช้ได้แล้วนี่เนาะก็เลยสบายหน่อย แล้วมีอะไรเสริมขึ้นมาไหม
ก็มีหมัดมีศอกมาครับ
อ๋อก็เพิ่มขึ้นมา
ครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับน้องยศ เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
อ๋อเป็นไฟต์แรกด้วย
ใช่
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาป่ะ
ก็ศึกษามาแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เดินติดๆครับ
ก็คือค่อยๆไปเรื่อย
ครับ
แล้วเราหยุดไปนี่ทั้งหมดนี่กี่เดือนเนี่ยห้าเดือนหกเดือน
ก็ ได้ครับ
ได้เนอะเราต่อยไฟต์สุดท้ายนี่ไว้กับใคร
ซีอุย สิงห์มาวินครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนเขาแล้วก็หยุดยาวเลย
ครับ
วันนั้นต่อยเวทไว้เท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
วันนี้ต่อยเวท
ร้อยสิบแปดครับ
ก็ไม่มีปัญหา
ครับ
สบายๆเนาะอืมแล้วของเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ชัยภูมิครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวชัยภูมิแล้วก็แฟนคลับทุกคนครับ เป็นกำลังใจด้วยครับ
เต็มที่แน่นอน
ทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับน้องชายครับ